เรามาดู ISSYCOOL Ice ครับ รุ่นนี้ 26 นิ้ว เติมน้ำเข้าไปในถัง ตัวนี้เติมได้ประมาณ 30 ลิตรครับ จะเห็นว่าในถังเนี่ยจะมีระบบลูกลอยเพื่อตัดการทำงานด้วย แล้วก็เป็นลูกลอยระบบเติมน้ำเข้า ตัวนี้มีคุณภาพที่ดีมาก ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราเติมน้ำแค่พอประมาณครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบครับ โดยการเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ลองดู เปิดตรงไหนครับสวิตช์นี่มีที่เปิดเอาลองกดดูครับ กดเปิดปิดดูนะครับ แล้วเรามาดูครับ ระบบละอองน้ำของตัวนี้เป็นไงบ้าง 26 นิ้ว คุณภาพดีมาก ว่าพ่นไปไกลครับ ISSYCOOL น่าใช้มาก มีปั๊ม High Pressure อยู่ในตัวสำเร็จเลยครับ เติมน้ำเข้าไปในถัง 30 ลิตร นี่ 26 นิ้ว แรงลมไกลมาก คุมพื้นที่ได้ถึง 50 ตารางเมตร ฟุ้งลดอุณหภูมิได้ดี